ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้เราก็ มาชมพระเครื่องกันต่อนะคะ วันนี้ปินก็นำรูป เหรียญหลวงปู่อินนะคะ หลวงปู่อิน พอดีท่าน ก็ เป็นพระที่ปินไม่เคยทราบประวัติของท่านนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนไม่เคยสนใจพระเครื่อง แต่มาระยะหลังๆเนี่ย ก็เห็นพระเยอะ และก็เก็บสะสมไว้ได้มาจากการไปทำบุญบ้าง ได้จากวัดต่างๆที่เขาให้เรามาเป็นที่ระลึกบ้าง แต่หลักๆแล้วก็ จะสนใจรูปของ หลวงปู่โตมากกว่านะคะ เพราะว่า ท่านเป็นพระองค์แรกที่ทำการ สร้างพระเครื่อง บูชา มา รู้สึกว่าจะมากที่สุดเท่าที่ปินรู้นะคะ ตั้งแต่ท่านเป็นสามเณรจนกระทั่ง มรณภาพท่านก็สร้างมาตลอด และก็มีพระผงต่างๆมากมาย ให้เราได้ศึกษาข้อมูลและก็ติดตามค้นคว้านะคะ ส่วนพระอื่นๆก็ดีนะคะไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่า ไม่มีใครที่สร้างพระเยอะเท่ากับ หลวงปู่สมเด็จโตพรหมรังสีนะคะ ปินก็เลย สนใจศึกษา เห็นเหรียญตั้นหรือว่าพระเครื่องต่างๆที่ท่านสร้างปลุกเสกขึ้นมาสมัยก่อนๆปินก็จะเก็บเอาไว้ ให้ลูกๆหลานๆได้ชมได้ดูกันว่า ท่านสร้างพระรุ่นไหนบ้างองค์ใดบ้าง เราก็เก็บเท่าที่เราสามารถเก็บได้นะคะ ส่วนพระอื่นๆก็เก็บเท่าที่เจอถ้าไม่เจอก็ ปล่อยผ่านไม่ค่อยสนใจ ส่วนหลวงปู่อินองค์นี้ก็ได้มาจากวัดห้วยน้ำดำนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราช จากอานขวางลูกนิมิต ปลุกเสกเมื่อปี 2556 นะคะองค์นี้ถ้าดูไม่ผิดจากด้านหลัง สร้างเป็นเหรียญที่ระลึกในอ่าน สร้างอุโบสถนะคะอุโบสถวัด แต่ปินได้มาจากวัดห้วยน้ำดำจังหวัดนครศรีธรรมราชในอันฝังลูกนิมิตนะคะองค์นี้เป็นพระมหาอุดค่ะ วางบนตอกกล้วยแล้วตอกกล้วยไม่โผล่นะคะ ด้านหน้าก็เป็นรูปของท่าน ส่วนด้านหลังก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิจัยนะคะ ลักษณะการนั่งประทับแบบนี้ แขนข้างขวาวางบนเข่าส่วนแขนข้างซ้ายก็วางบนตัก ลักษณะของปางมารวิจัยนะคะด้านหลัง ก็หลายวันที่ไม่ได้ลงคลิปเนื่องจากตู้เซฟมันล็อกนะคะหมดตานเปิดไม่ได้ ก็กว่าจะได้กุญแจมาไกลก็หลายวัน แต่ฝนก็ตกฟ้าก็ร้องเน็ตก็สะดุดช่วงหลังนี้หลายวันมาปินไม่ได้ลงคลิปวิดีโออะไรเลย เพราะว่าเสียงฟ้าเสียงฝนเน็ตก็ไม่โอเคนะคะ ส่วนวันนี้ก็ฝนหยุดตกแล้ว อากาศก็ปกติ ไม่มีเสียงฟ้าร้อง เสียงฝนรบกวนนะคะ เวลาจะลงคลิปนี่ เพราะว่าปินก็ไม่มีห้องส่วนตัว ในบ้านก็เด็กๆส่งเสียงเจี๊ยวเจ้า ต้องใช้เวลาเงียบในการลงคลิป เพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆก็ไปเที่ยวกันก็เลยถือโอกาสทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆชมกันต่อนะคะ เดี๋ยวพอลงเหรียญผ่านไป เสร็จแล้ว เดี๋ยวปินก็จะลงเกี่ยวกับเหรียญสมัยก่อนๆนะคะ ที่เป็นเหรียญ1 บาท เหรียญ5 บาท และเหรียญ25 สตางค์50 สตางค์หรือว่าแบงค์เก่าๆของหลวงพ่อร.9นะคะ ส่วนหลวงพ่อองค์ก่อนๆนั่นนะปินไม่สามารถเก็บตันนะคะ เพราะเราเกิดในยุคของพ่อหลวงร.9 ก็เลยได้เก็บของท่านมาความจริงก็เก็บเยอะ แต่ว่าหายไป มากกว่าที่เหลืออยู่ ที่เหลืออยู่ก็แค่ส่วนหนึ่ง จากที่หายไป วันนี้ก็ลง รูปหลวงปู่อินให้ชมกันไปพลางๆก่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆของปินส่วนมากที่ติดตามเนี่ย จะเป็น กลุ่มคนที่สนใจพระเครื่องเป็นจำนวนมากใน TikTok นะคะ ส่วน คนที่สนใจเรื่องงานเขียนเนี่ย จะน้อย ปินก็เลยต้องลง คลิปเกี่ยวกับพระเครื่องต่อเนื่อง เพราะว่ากลัวว่าคนที่ก็ติดตามจะเสียอารมณ์นะคะ บางคนก็ไม่เข้าใจว่า เอ้ย จะเอายังไงกันแน่ จะลงพระบ้าง จะลง งานเขียนบ้างอะไรกันนักกันหนา คือ ปินก็ รู้สึกว่าเดี๋ยวจะทำให้ทุกคน เสียความรู้สึกนะคะ ก็เลยลงคลิปต่อเนื่องให้ชมกันเรื่อยๆ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามกันนะคะ